ที่ร้านอาหารหาดแสนสำราญบริเวณวงอมาตย์นะครับ นางจุรีพรสินธุไพรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 49 ปี โดยมีข้าราชการตำรวจนักการเมืองนักธุรกิจเข้าร่วมงานวันคล้ายวันเกิดอย่างคับคั่งครับ อาทินายชาญยุทธ เฮงตระกูล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี งานนี้มีแขกผู้มีเกียรติทยอยเข้าร่วมอวยพรวันเกิด และมอบกระเช้าอย่างไม่ขาดสายนะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดรับประทานอาหารร่วมกันบริเวณริมชายหาด ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองครับ หลังได้เวลาพลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และนายชาญยุทธ เฮงตระกูล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนางจุรีพร เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีที่ 49 นะครับ นอกจากนี้ คุณจุรีพรเจ้าของวันเกิดก็ได้ขึ้นเวทีกล่าวขอบคุณผู้มาร่วมงาน โดยพันตำรวจเอกสุภชัยผุยแก้วคำผู้กำกับการสภ.บางละมุง ซึ่งเป็นสามีของคุณจุรีพรนะครับ ก็มีการมอบกำไลข้อมือทองคำน้ำหนักถึง 10 บาท ให้กับคุณจุรีพรผู้เป็นภรรยาด้วย ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงวันเกิดและตัดเค้กวันเกิดต่อไป